สวัสดีครับ ท่านที่ติดตามอยู่และท่านที่ ผ่านทางมานะครับ ก็วันนี้เราจะมาตอบคำถาม เอฟ ซี นะครับ นะนี่ในนาเราก็รู้ขนาดนี้ละ เราตอบคำถาม เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี ถามว่า กระโดงโคนเนี่ยตัดไหมอ่ะลองมองนะครับ นี่ อย่างนี้ครับ ถ้าเราไม่ตัดนะครับ นะแล้วถ้าเราตัดนี่ผมตัดเลย ตัดให้ติดโคนเลยนะครับเนี่ยรอยรอยผมตัดไว้นะครับเนี่ย นี่ครับ ตัดออก ครับออกเลยนะครับ ก็มันจะไม่ถนัดนะครับนี่ครับ ตัดนี้เลยนะครับ ลูกที่ไม่ติดเราก็ตัดทิ้งไปเลยนะครับ อ่ะ นะครับเดี๋ยวผมถ่ายดูใหม่นะครับนี่ โอเคโป่งไหมครับ นี่ครับ จำเป็นนะครับตัดทุกต้นนะครับกระโดงโคน นะครับ พอมองไกลๆเนี่ยเราจะเห็น เห็นเนี่ย สังเกตดูตอนที่ผมถ่ายทำไมผมถ่ายตอนอยู่ข้างนอกนะครับผมจะให้ดูนะครับว่าถ้าเราตัดปุ๊บเนี่ยมันจะมองเห็นลูกอย่างนี้เลยนะครับ กระโดงโคนเนี่ย ก็คลิปนี้ก็ เป็นการตอบคำถามนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสวัสดีครับ